ชาวแวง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 แมวไก่ทอด เงื่อนไขคือใช้ได้แค่ธรรมดากับ Uber Two for แมวเบเกอรี่ skill เพิ่มขึ้นอยู่นะ ใช่ใช่ใช่ ธุระครั้งแรกนีโอด่านใหม่ ด่าน สิบ ดาว ของที่จะได้รับคือ หนึ่ง ล้าน เอ็กซ์ พี ธุระครั้งแรกแบบปกติ เป็นด่าน สิบ ดาวเช่นกัน เงื่อนไขคือใช้ได้แค่ธรรมดากับ Uber ไม่รู้หรอกว่าจะเจอตัวอะไร แต่ว่าที่รู้ๆเลยคือจัดเต็มมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น combo พลังป้องกัน combo ลด cooldown นะ ซึ่ง Uber ที่ผมใส่มานะบอกเลยแต่ละตัวจัดเต็มทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นบาล็อกเจมิตามะแคสลี่ แล้วก็ไปเลยนะเฮดิสนะ ด่านใหม่แล้วยังไงวะ ไม่เอาผมนะมันเถื่อนอยู่แล้วไปเลยบาล็อกเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ บาล็อกจังหวะนี้นะปะทะกับอูดอยู่ส่วนอูดตอนนี้ damage เยอะขึ้นก็ไม่รอดนะ ส่งเจมิตามะมาเรียบร้อยนะ หลังจากที่เจมิตามะโดนแบนไปสนานนะในที่สุดก็ถึงคราวที่เจมิตามะเนี่ยจะได้ลงสู่สนามนะ และก็มาเลยดาร์คแคลลี่นะ ไปสาบมันก่อนเลย จะได้สาบหรือเปล่านะ เจมิตามะผมอาจจะแพ้นะ แพ้ทางแน่ๆเลย แพ้แล้วแหละ โอ้โห โดนมันแบบตี knockback อะ knockback หรือว่า slow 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 จ๋าๆเลย oh my god ต้องเอาตัวที่แบบกัน slow มารอบหน้าชนะแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะ จังหวะนี้ปล่อยให้เฮดิสเนี่ย คอยแบกก่อนแล้วกันนะ บาล็อกจังหวะนี้ damage เยอะขึ้นนะ แต่บาล็อกบอกขอกูหวดหมดแล้วกัน งานเงิบนะ เอ้ยเฮดิสแม่งแบกของจริงว่าขึ้นไปเลยแมวรถแห่นะ เอาเร็ว น้องหินตบไปหนึ่งทีนะ แล้วก็บาล็อกมาเลยแล้วจังหวะนี้นะ ป้อมผมโดนอยู่นะ ไม่เป็นไรนะ บาล็อกกระดึบกระดึบไม่ขึ้นนะ รอเฮดิสเฮดิสมาเรียบร้อยนะ เฮดิสของผมนั้นจะได้ตีหรือเปล่าและไม่รอดนะ รอบหน้าชนะหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์บอสเลือดเหลือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์รอบนี้ผมจะยังใส่เจมิตามะมาอยู่เว้ยใจเย็นๆไม่ต้องรีบดันขึ้นไป เพราะว่าเจมิตามะไม่โดน slow เจมิตามะตัวแรก จะได้ไป slow อูดเลี้ยงการเงินไว้นิดนึง อูดตัวนี้เหมือนว่าจะตีโดนเจมิตามะอยู่นะ แต่ว่าก็แบบไม่เป็นไรอะ่ะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเจมิตามะผมเนี่ยก็ไปตายตรงแบบตัวสีขาวอยู่ละ ไปให้เจมิตามะเนี่ยมายืนแบบถ่วงเวลานิดนึง บาล็อกไม่ได้กัน slow นะ เจมิตามะมา แต่ว่าบาล็อกเป็นตัวที่แบบจ่าย damage ดีอิสนักเต้น ใช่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 แล้วมั้งแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์อูดไปได้แล้วนะนีโอไปหนึ่งที เอาแล้วจังหวะนี้อิสนักเต้น damage เยอะขึ้นนะ บอกเลยตบตัวสีขาวกระจุยกระจายนะเลยเฮดิสมาอยู่ทับหน้านะ ทั้งอีสทั้งแบบเทพีแม่งไม่โดน slow นะ แต่ว่าแม่งรับ damage ไม่ไหวบ้าบอจังหวะนี้นะมีเฮดิสแบบคอยรับตีนอยู่แล้วอาจจะไม่ไหวนะเนี่ยไม่ต้องส่งไปเลยบาล็อกเนี่ยตัวรับตีนอาจจะไม่จำเป็นเลยเนี่ยตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วก็อิสนักเต้นมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะเจมิตามะไปไม่ถึงว่า oh my god แต่ว่าอิสนักเต้นของผมจังหวะนี้นะตัวโคตรแบกนะเขาไปตบตัวสีขาวแล้วโอเคเฮดิสแม่งถึกจริงว่าถึกจริงอะไรจริงก็ไม่รอดนะจังหวะนี้ส่งเจมิตามะมาเพื่ออะไรล่ะครับพี่เปลืองเงินไหมล่ะ ห้าพันสองร้อย บาล็อกของผมจังหวะนี้ได้หวดไปอยู่นะแต่ว่าจะรอดหรือเปล่าได้หวดไปอีกหนึ่งทีเอาเร็วบาล็อกและอิสนักเต้นเข้าไปหวดในจังหวะนี้นะไม่ได้ตบตัวสีขาวแรงแล้วยังไงว่าได้ตบอยู่ดีไม่โดน slow ไว้แล้วบ้านผมจะรอดหรือเปล่านีโอไปหนึ่งรอบนะอาจจะไม่รอด โอ้ยสองรอบแล้วเว้ยไหนใครบอกชนะล้านเปอร์เซ็นต์วะยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เกือบละมา combo ลด cooldown บาล็อกไปก่อนเลยโอเคใจเย็นๆโอเคบาล็อกแกอย่าฆ่ามานะบาล็อกอย่านะบาล็อกเฮดิสมาก่อนเทพีไปน้องน้ำแข็งบาล็อก อีสนักเต้นโอเครีบปล่อยไปอยู่ด้านหน้าก่อนจะได้แบบตบไอตัวจมูกยาวก่อนเลยนีโอไปหนึ่งทีอย่าให้มันได้ตีนะไม่งั้นจะโดน slow จังหวะนี้นะอีสนักเต้นนะได้เต้นระบำโชว์ไปหนึ่งรอบนะแล้วก็ส่งแมวรถแห่มาเพื่ออะไรวะ แมวรถแห่ไม่ได้กัน slow แล้วแมวบ้านผมนั้นแตกเกือบหมดแล้วไปแล้วอีสนักเต้นต้องเอาอีสสีดำไปนะเร็วๆอีสนั่นแหละดีมากนีโอไปหนึ่งทีแล้วก็เทพีมาเลยถ้าเทพีไม่โดน damage ก็ไม่น่าจะตายนะจังหวะนี้เทพีจะเข้าถึงหรือเปล่าฟาดไปหนึ่งทีเทพีของผมนั้นเธอช่างฟาดแรงเหลือเกินแล้วฟาดไปอีกหนึ่งทีแล้วฟาดไปอีกหนึ่งทีบาล็อกฟาดอีกหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยนะแม่ง combo อย่างได้นะถ้าโดนในตัวจมูกยาวเมื่อกี้ตียังไงเทพีก็แตกรอบนี้แม่งจัดมาแต่อูเบอร์ทั้งนั้นเลยนีโอไปหนึ่งทีโอเคบาล็อกไปอีสมาจังหวะนี้อีสได้โชว์การเต้นระบำใส่ราชาปีศาจนะด่านก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ปลดล็อกร่างจริงแมวเบเกอรี่คุณคุณเหมือนจะมีนะโอเค ด่านนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอศัตรูประมาณไหนแต่ว่าตอนนี้ที่รู้ๆเลยเอาแมวสลามมาเนี่ยบอกเลยเคลียร์หมดฝูง เฮดิสมาก่อนเลยโอเค เทพีมามาแล้วเหมือนเดิมเหรอเป็นในตัวจมูกยาวเหมือนเดิมเพิ่มเติมเลยคือแบบมันมีลูกน้องมาเยอะขึ้นแล้วก็จะแบบมีตัวอากูด้วยต้องเอามาเจาะโล่ไหมเนี่ยตัวนี้มีโล่หรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามีโล่ไหมอาจจะไม่มีนะจังหวะนี้นะถ้าผมได้ฟีดตัวสีขาวเนี่ยบอกเลยน่าจะชนะง่ายๆนะด่านสิบเอ็ดดาวก็ไม่เท่าไหร่นี่บาหลอกไปเดี๋ยวบ้านกู <laughs> บ้านผมจะแตกแล้วไม่นะโอเคนั่นแหละผลักมันก็ไปอย่างนั้นอย่าให้มันได้ตีบ้านใช่ใช่ใช่นีโอไปหนึ่งทีเฮดิสของผมแม่งโคตรแบกนะจังหวะนี้นะบาล็อกเข้าไปในจังหวะนี้ damage เยอะขึ้นแล้วจะได้เข้าไปตีหรือเปล่าบาล็อกเอาเร็วเทพีแม่งก็ไม่ได้เข้าไปตีนะบ้าบอสิ้นดีโอ้ my god แพ้เลยรอบหน้าชนะและบอลเลือดเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะกะลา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 กัดบ้านมนุษย์มันเลยไปก่อนเลยแมวกระดองโอเคงับไปหนึ่งทีนะบอกเลยการเงินโคตรดีแล้วก็มาเลยเทพกาโอนะตามไปด้วยเฮดิสโอเคใจเย็นๆเทพีไปบาล็อกไปมาแล้วไอตัวจมูกยาวแมวสลามไปแมวท่องเที่ยวไป
ฉันจะเป่าลมใส่ตูดแก
อย่านะเดี๋ยวกระเพาะฉันอักเสบ
เป่าลมใส่ตูดกระเพาะอักเสบได้ไงอ่ะ
มันก็รูเดียวกันเอาบอลเลือดเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำไมรอบแรกดีกว่าวะลด cooldown เหรอส่งบาล็อกเฮดิสตามไปด้วยเทพกาโอ เทพีไปต้องรีบขึ้นไปเว้ยอย่าให้มันแบบได้ตีบ้านผม เอาเร็วบาล็อกฟาดมันไปอย่างนั้นแมวสลามไป นีโอไปหนึ่งทีโอ้โอเคนีโอเคลียร์กระลอกได้เยอะมากฝั่งศัตรูแม่งเล่นแผนรับตีนนี่มันจะมาเยอะไปไหมอะดีนะแบบมีเฮดิสคอยแบกถ้าไม่มีเฮดิสคอยยืนคำรับตีนเนี่ยแพ้ไปแล้วนีโอไปหนึ่งทีใช่ใช่ใช่อาจจะต้องเล่นแบบ combo ปืนนีโอจะได้แบบเคลียร์กระลอกไวๆ แมวสลามมันไปไม่ถึงอะ ใช่ไหม ใช่แมวสลามไปไม่ถึงเลยไม่จำเป็นเลยเฮดิสมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวบาหลอกไปนีโอไปหนึ่งทีโอเคเข้าไปเข้าไปเร็วตีมันตีมันใช่ใช่ใช่ถ้าได้ตีนะเร็วๆตีตีไม่เอาแล้วไม่นะบ้านผมถ้าไม่มีเฮดิสชีวิตผมมอดมวยมรณาไปนานแล้วเนี่ยนั่นไง โอ้ยตัวอื่นไม่จำเป็นเลยอุ้ยบอสเลือดเหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมเล่นลด cooldown M แล้วก็ L โอเคบาล็อกปะ เฮดิสปะส่ง Uber ตัวอื่นไปด้วยก็ได้มันมาแล้วมันมาละนีโอไปหนึ่งทีขัดมันได้หรือเปล่าโอเคสวยมากอีทนักเต้นนะปวดมันไปอย่างนั้นแหละใช่เลยใช่เลยใช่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  บาล็อกไปเพิ่มหนึ่งที โอเคยังสวยอยู่คือมันไม่ได้ตีเว้ยอิสนักเต้นไปไม่นะแม่งไงมันได้เป่าแล้วโอเคอิทนักเต้นเข้าไปได้อยู่โอเคอิทนักเต้น damage เยอะขึ้นสวยสวยสวยบาล็อกไปนีโอไปหนึ่งทีไอแม่ยิ้มตอนนี้มีการเงินหมื่นหกเนี่ยการเงินบอกเลยโคตรดีนะเอาส่งตัวอื่นไปด้วยไปไหนๆก็ไหนๆแล้วไปช่วยรับตีนนิดนึงก็ยังดีไม่นะบาล็อกอิสนักเต้นไปเกรเบียวไปส่งมาทำไมวะเปลืองเงินคนมันรวยอะเนาะการเงินมันเหลือแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์บอสไปได้นะโอ้โห combo ลด cooldown M และ L ด่านนี้ดีอย่างหนึ่งเลยคือการเงินเนี่ยตันตลอด หมื่นหกพัน ตลอดอะเพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมีตัวกีกี้เยอะสบายผมเลยได้ปล่อย Uber จนหนำใจอะ Two for แมวเบเกอรี่เคลียร์แมวเบเกอรี่ก็คือแมวบูมแมลงซึ่งแมวบูมแมลงนี้จะเก่งกับเทพเอเลี่ยนซอมบี้ตีคำสาปแล้วก็ปลดล็อกร่างแท้จริงชาวแวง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 แมวไก่ทอดใช่ผู้พันหรือเปล่าเนี่ยร่างหนึ่งจะถือครัวซองร่างสองถือบูมแมลงร่างสามถือไก่ทอดแมวมีเส้นสายได้ดีเพราะบ้านรวย เสิร์ฟไก่ทอดสดๆร้อนๆถึงปากลูกค้าโจมตีระยะไกลสาบเทพเอเลี่ยนซอมบี้ซาก skill เพิ่มขึ้นอยู่นะ ใช่ใช่ใช่แมวไก่ทอดจะมีเป้าหมายคือเทพเอเลี่ยนซอมบี้ซากจะตบสาบซอมบี้ killer ไม่โดนหยุดเวลาไม่โดน warp ไม่โดนคำสาปโจมตีพื้นที่โจมตีไกลราคาเจ็ดร้อยยี่สิบรอบนี้ผมใส่พี่น้องลูกท้อมารมาสำหรับตัวนี้จะฟีดตัวเทพไปเลยครับพี่พี่ลูกท้อมารใช่โมโมทาโร่หรือเปล่านะแล้วเรียบร้อยนะเป็นไงล่ะไอตัวเทวดาโดนฟีดไปในจังหวะนี้นะเอาแหละแกจงกลายเป็นหมึกย่างให้ฉันกินซะ มึกมึกมึกอยากกินเราเลยอาเฮือ แล้วก็ไปเลยนะอธิบดีโจรนีโอไปหนึ่งทีมแล้วหมูเทวดาไปไหนอะบ้าบอสิ้นดีทำไมรอบนี้ไม่มีหมูเทวดาโอเค ไม่มีก็ดีแล้วไปเลยครับผู้พันแซนเดอร์ไปสาบใส่พวกมันแล้วก็ไปเลยลูกท้อเฮดิสมาโอเค
บันบันไอหมูป่าเทวดาทำไมมึงไม่ออกมาช่วยกันวะ บันบันตัวเดียวจะไหวไหมเนี่ยอาเฮือ
รอบแรกอาจจะแบบตีมันแรงไปไงมันก็เลยแบบออกมาครบ รอบนี้แบบสะกิดเบาๆ มันก็เลยแบบทยอยออกมาเว้ย อ้าวเรียบร้อยโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยต้องช่วยกันกดไลค์ด้วยนะคอมเมนต์หน่อยก็ดีช่วยสนับสนุนช่วยเปิดการมองเห็นให้คลิปนี้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ